สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้มาเจอกันตอนกลางคืนนะคะ สวนสวยเพิ่งจะทำการถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้นะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็นำลงช่องให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ และก็เมื่อตอนหัวค่ำนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านของสวนสวยนะคะ มีฝนตกลงมานะคะ ก็ลักษณะตกลงมาก็พอประมาณนะคะ อันนี้ก็สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาดูความสดชื่นนะคะ หลังจากต้นไม้ในสวนของสวนสวยนะคะ ได้รับน้ำฝนค่ะเพื่อนๆทุกคน เขามีความสดชื่นมากๆเลยนะคะ เนื่องจาก สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ มีแดดร้อนมากๆนะคะ อากาศอบอ้าว และแดดร้อนมากๆทำให้ใบของเขานะคะ ค่อนข้างซบเซาค่ะเพื่อนๆ แต่คืนนี้นะคะ เขามีความสุขมากๆเลยจ้า เนื่องจากเขาได้รับน้ำฝนนะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่เป็นบอนมิ่งมงคลนะคะ ดูความสดชื่นที่เขาได้รับนะคะ น้ำฝนนะคะ เปรียบเสมือนน้ำทิพย์สำหรับต้นไม้ทุกๆคน ทุกๆต้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือข้อดีของการปลูกต้นไม้นอกตู้นะคะ เมื่อเวลาฝนตกนะคะ หรือว่าน้ำค้างลงช่วงเช้านะคะ เขาจะได้รับความชุ่มชื่นนะคะ ทำให้บอนสีของเรานะคะ มีความสดชื่น สดใสแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ ดูสีเบญจรงค์นะคะ สดใสสีสดมากๆเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือใบแก่ของเขานะคะ ตัวนี้เป็นยอดใหม่นะคะ นี่ยอดใหม่ของเขามีความแดงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ และเขาก็กำลังจะเริ่มท้องนะคะ เดี๋ยวก็มียอดใหม่แตกขึ้นมาค่ะ ส่วนคืนนี้นะคะ สวนสวยจะพามาดูค่ะ อาจจะไม่ใช่น้องบอลนะคะ แต่เป็นนี่เลยค่ะ ดอกของว่านมหาลาภนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาได้ออกดอกค่ะ ออกดอกชูช่อออกมาสองช่อนะคะ ไล่ระดับกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นว่านมหาลาภนะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ว่านมหาลาภนะคะ ถ้าบ้านบ้านของเพื่อนๆคนไหนมีนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบของเขาจะลักษณะเหมือนใบพายนะคะ ปลายเรียวแหลมแบบนี้นะคะ ชื่อว่าว่านมหาลาภนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาออกดอกนะคะ มีสองช่อนะคะ ดอกเขาจะแทงก้านดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ สูงนะคะ ประมาณ อ่า หนึ่งฟุตไม้บรรทัดนะคะ ถึงสองฟุตไม้บรรทัดเลยค่ะ แล้วแต่ลักษณะความสมบูรณ์ของต้นเขานะคะ ของลำต้นของ อ่า ของว่านมหาลาภนะคะ เดี๋ยวอีกน่าจะประมาณสองวันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะออกดอกนะคะ ดอกของเขาจะเริ่มบาน ดอกของเขาจะมีสีส้มๆแสดๆนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะพามาชม อ่า เมื่อเขาออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีดอกมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ดอก ดอกที่เขายังไม่บานนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนสีเท้าสหัสเดชะค่ะ ดูสีใบของเขานะคะ ถึงจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ใบก้านหนานะคะ เมื่อได้รับน้ำฝนนะคะ ก้านใบก็ชูชันนะคะ ใบมีลัก พื้นใบจะมีลักษณะมันวาวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกล้องตอนคืนอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นเวลา อ่า สวนสวยพลิกใบเขานะคะ ใบเขาจะเป็นแบบ ผิวใบนะคะ จะมีความค่อนข้างมันวาวนะคะ พื้นใบขาวสะอาดเข้มหนาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถึงจะเป็นบอนสีขาวแต่ดูแล้วนะคะ ทรงพลังนะคะ มีความเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้ก็คือบอนของ อ่า ชื่อว่าท้าวสหัสเดชะนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับบอนสีกวนอิมนะคะ แต่บอนสีกวน กวนอิมนั้นจะเป็นพื้นใบสีขาวเช่นกัน แต่ว่าลักษณะใบนะคะ เขาจะไม่หนาแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเจอต้นจริงนะคะ เราจะแยกออกได้โดยที่แบบไม่ยากนะคะ แต่นี้ก็คือถ้าเพื่อนๆมองผ่านรูปภาพนะคะ ในกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกออกค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ในสวนที่บ้านของสวนสวยนะคะ ตรงมุมที่สวนสวยทำคลิปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น อ่า พืชหลายๆตระกูลนะคะ ตัวนี้เป็นอโกนิมานะคะ แก้วกาญจนานะคะ ตระกูลแก้วกาญจนาอโกนิมานะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ เป็นไม้มงคลนะคะ หรือที่ อ่า บ้านเราเรียก อ่า บัลลังก์เงินนะคะ หรือเงินเงินเงินนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างมีความนิยมนะคะ เนื่องจากชื่อเขาเป็น อ่า มีความมงคลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะที่ชอบปลูก ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ ตระกูลอโกนิมาปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ปักชำน้ำก็ได้ ปักชำ อ่า ในขุยมะพร้าวก็ติดนะคะ ตัวนี้ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ สีสันสดใสตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ฤาษีผสมนะคะ ต้นนี้นะคะมีความสวยงามเนื่องจากใบเขานะคะ มีสีที่สดใสแบบนี้เลยค่ะ อ่า นี่สวยมากๆเลย ข้างๆกันเล็กๆนี้นะคะ ก็คือบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นบอนอ่าค่อนข้างหายากนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเรียกว่าพญาเสวตนะคะ เป็นบอนอ่าชนิดเล็กนะคะ ออกพุ่มออกกอนะคะ ออกพุ่มออกกอปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆ ได้ชื่อว่าเป็นบอนของคนรวยนะคะ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเป็นบอนอ่าโบราณแบบรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่คนไทยรู้จักกันนะคะ และส่วนมากคนที่ปลูกก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นเจ้าคนในคนที่เรียกว่าเป็นข้าราชการนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพระยาเสวตนะคะ ถ้าบ้านไหนปลูกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านเจ้าคุณมุนนายอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะได้ชื่อว่าเป็นอ่าบอนของคนรวยนะคะ เพราะว่าจะมักจะอยู่ในบ้านของคนที่มีฐานะนะคะ สมัยก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนทุกวันนี้ก็อยู่ตามร้านขายต้นไม้ค่ะ <laughs> อยู่ตามร้านขายต้นไม้เยอะแยะมากมายทั่วไปนะคะ สู้ราคาได้ถ้ากอใหญ่ๆก็จัดมาไว้ที่บ้านเลยค่ะ เป็นบอนคนรวยค่ะ อยากรวยก็จัดมาไว้ที่บ้านเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือพระยาเสวตนั่นเองค่ะ ข้างบนนี้นะคะจะเป็นพิงค์สปอร์ตนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะจะไม่ค่อยมีจุดนะคะเพื่อนๆ อ่า มีจุดจะน้อย แต่ว่าต้นส่วนมากจะเป็นออกใบสีชมพูเรื่อยๆนะคะ เป็นต้นพันธุ์เดียวกันกับอาซิงโกเนียม หรือว่าเงินไหลมาอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้มงคลนะคะที่ชอบมากๆ อ่า ที่คนไทยก็ชอบมากๆนะคะ ด้วยจากชื่อของเขานะคะ ชื่อว่าเงินไหลมานะคะ หรือว่าออมชมพูด่างหรืออะไรต่างๆที่เราเราเรียกกันนะคะ เนื่องจากเป็นคนรักต้นไม้ก็ควรจะมีนะคะเพื่อนๆ เงินไหลมาตระกูลเงินไหลมานะคะ อ่า ตัวนี้ข้างๆกันนี่จะเป็นเบอร์กินนะคะ ตระกูลเดียวกันกับอ่า เขาเรียกอะไรพิโลนะคะ ฟิโลเดนดรอน อ่า เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายฟอกอากาศเป็นที่นิยมนะคะ ปลูกในออฟฟิศ ปลูกในห้องนอนนะคะ ปลูกในห้องรับแขกไว้ในบ้านนะคะ เนื่องจากใบเขามีลวดลายที่สวยงามโดดเด่นนะคะ ยิ่งเป็นอ่าต้นพิเขาเรียกอะไรพิโลเดนดรอน เบอร์กินด่างแบบนี้นะคะ อ่า ลักษณะก็ถ้าเป็นต้นใหญ่นะคะ ราคาก็เกือบพันนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าต้นประมาณนี้ก็ สองสามร้อยนะคะ ถือว่าเป็นราคาดีสำหรับต้นไม้ตระกูลพิโลนะคะ เดนดอน เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายปลูกง่ายนะคะ ชำใบก็ได้ ชำน้ำก็ได้ ชำ ชำใส่ต้นมะพร้าว ไอ้ไม่ใช่ ชำใส่ขุยมะพร้าวก็ติด ชำน้ำก็ติดนะคะ เอาใบตัดชึบไป ไปอ่าแช่ไว้ในน้ำก็งอกรากนะคะ ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศก็เลยเป็นที่นิยมกันค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะ สวนสวยมีไว้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน หน้าบ้านหลังบ้านอะไรตรงไหนก็คือมีเยอะนะคะ ตัวนี้เรียกว่ากวักมรกตนะคะ จะถ้าดูตอนกลางวันเขาก็จะมีสีเขียวเข้มๆใบมันนะคะ แต่เนื่องจากบ้านสวนสวยนะคะ รดน้ำใส่ใบของเขาทุกต้นเลยค่ะ ลักษณะใบของต้นไม้ที่เรารดน้ำใส่ใส่ใบเขานะคะ เขาจะมีคราบแบบนี้ค่ะ คราบขาวๆติดบริเวณใบเขานะคะ ก็เลยจะทำให้ไม้ประดับนะคะ ถ้ามีการรดน้ำที่ใบไม่ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลชนิดอื่นๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราต้องการโชว์ใบก็อย่าไปรดน้ำใส่ใบเขานะคะ เพราะใบเขาจะเป็นลายด่างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะไม่สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ หมู่มวลรวยล้นฟ้านะคะ รวยไม่เลิกรวยล้นฟ้าก็จะจัด กลุ่มก้อนไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสดชื่นสดใสนะคะ รับทั้งน้ำฝนรับทั้ง หมอกตอนเช้านะคะ เขาจะมีความ สดชื่นแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ที่รับน้ำหมอกแล้วก็รับน้ำฝนแบบนี้นะคะ เขาก็จะสวยงามโตเร็วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ แค่บางส่วนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นมุมเล็กๆนะคะ แค่บางส่วนเท่านั้นเองในบ้านของสวนสวยนะคะ ฝั่งนี้จะมีอีกนะคะ แต่ว่ามืดแล้วนี่ค่ะ ก็จะมองไม่เห็นนะคะ จะมีเยอะเป็นแบบมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้หน้าบ้านนะคะ มีไม้มงคลเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนี่ค่ะ บันไดขึ้นหน้าบ้านนะคะ จะเต็มไปด้วยเคราฤาษีค่ะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์เองนะคะ ได้มาแรกๆ ก็นิดเดียวค่ะ มีคนนำมาให้นะคะ บอกว่ามันดำหมดแล้ว ช่วยเอาไปปลูกให้หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วส่วนสวยก็มาขยายนะคะ ซื้อตุ๊กตา นี่ค่ะ ซื้อตุ๊กตามาใส่แบบนี้น่ารักดีนะคะ อ่า ตอนนี้พุ่มยาวมากๆเลย เดี๋ยวโซนหน้าบ้านนะคะ วันไหนว่างๆนะคะ ช่วงตรงนี้ที่เป็นมืดๆดำๆนี้ค่ะ มีไม้ดอกไม้ประดับเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสวนสวยจะพาชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ มันดึกแล้ว อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนที่สวนสวยนะคะ ใช้ทำคลิปนะคะ ถ่ายลง อ่า YouTube ลงช่องตัวเองทุกวันนะคะ จะเต็มไปด้วยไม้นะคะ ไม้ประดับนะคะ ที่เป็นไม้โชว์ใบมากๆส่วนมากนะคะ เพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมรำไรนะคะ เพื่อนๆ เป็นมุมรำไรใต้ต้นขนุนนะคะ แล้วก็ได้ร่มเงาบ้านแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยจะเหมาะสำหรับการ อ่า การปลูกไม้ใบนะคะ ไม้ประดับต่างๆ ถ้าเป็นไม้ดอกนะคะ เขาจะต้องการแสงแดด ที่จัดมากๆนะคะ เราจะต้องปลูกเขากลางแจ้งค่ะ อันนี้ลาไปด้วยนะคะ ออมเงินนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีเงินมีทองไหลเข้ากระเป๋า เออไหลเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมาจ้า ออมเงินกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ส่งเพื่อนๆทุกคนเข้านอนค่ะ สวัสดีค่ะ